อ่ะขอเสียงปรบมือกับผู้ลงสมัครหมายเลขที่หนึ่งเลยครับเชิญเลยครับมาตรงนี้ อ่า ดีมากลูก เดี๋ยวยืนตรงนี้ลูก ขอเวลานิดนึงลูกเวลานิดนึง ทีนี้ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง เดี๋ยวมาฟังนโยบายของพี่เขาก่อนนะครับกับการแนะนำตัว
ไปเลย อนุบาลเห็นพี่ไหมคะ ปอต้นเห็นพี่ใช่ไหมคะ ปอปลายเห็นพี่ไหมคะ พี่พี่เห็นไหมคะถ้าไม่เห็นลุกขึ้นเลยนะคะเดี๋ยวจะพลาดของดี ใครไม่เห็นลุกขึ้นเลยนะคะ สวัสดีจ้ะที่ล่างพี่พุทธ popkids เบอร์หนึ่งเด็กหญิง Puthakunyarak Kongwattananukool สมัครเป็นประธานค่ะ ผู้เหรอคะ ขอ มิวสิก
เดินกันสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง ใจนี่สะดุดรักรักมาตอกย้ำได้แต่สบตา
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๊าบๆแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่อะไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๊าบ จ๊าบของแท้จ๊าบของแท้ไม่ใช่จ๊าบตัวปลอมเหรอจ๊าบของแท้จ๊าบของแท้จ๊าบของแท้จ๊าบตัวจริงตัวมาจากของแท้จะไม่งงงิงงงแงงงแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กป้องแปงกินจุ๊บกินจิ๊บจุ๊บจิ๊กจองแจงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าจะหนู
ความเป็นเด็ก popkids ของพี่ พี่จะให้ทุกคน มา พี่จะให้ทุกคนมาเต้น TikTok หลังเคารพธงชาติค่ะ เจอกับเด็ก popkids คนต่อไปเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่นิวเยียร์ป๊อปคิดเบอร์หนึ่ง เด็กหญิงกวินลดาสุทธิวิรวัฒน์อยู่ชั้น พี ไฟว์ หนึ่ง สมัครเป็นรองประธานค่ะ ความเป็นเด็กป๊อปคิดของพี่ก็คือลาบูบูมันแพงทำเองก็ได้ พี่จะมาสอนน้องๆทำลาบูบูเป็นของตัวเองค่ะ แต่หรือถ้าน้องๆชอบ art toy ตัวอื่นๆ อย่างเช่น Cry Baby Molly Roblox หรืออย่างอื่น น้องๆก็สามพี่ๆก็สามารถพาน้องๆมาทำได้ค่ะ น่ารักไหมคะ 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 ทีนี้น้องๆก็จะมีลาบูบูเป็นของตัวเองหนึ่งตัวหนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะ ต่อไปไปเจอเด็กป๊อปคิดคนต่อไปเลยค่ะ พี่พัดป๊อปคิดค่ะ
สวัสดีครับ พี่พัฒน์ป๊อปคิดเบอร์หนึ่งเด็กชายพัชรสาลีมานนท์สมัครเป็นกรรมการนักเรียนและเลขานุการครับ ความเป็นเด็กป๊อปคิดของพี่ก็คือ เราจะจัดการแข่งขัน e-sport เล็กๆ หลังเลิกเรียน ซึ่งเกมที่เราจะจัดก็คือ e-football Roblox และ อาร์ วี ซึ่งทุกคนที่จะแข่งเนี่ย คนที่จะแข่ง ต้องสอบย่อยผ่านตามเกณฑ์ของโรงเรียน และต้องมีลายเซ็นของคุณครูประจำชั้นและผู้ปกครองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พบกับเด็กป๊อปคิดคนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ พี่พอเพียงป๊อปคิด เด็กหญิงอรพันธ์ยสุวรรณอยู่ชั้นป ห้าทับสามค่ะ พี่สมัครเป็นกรรมการค่ะ ความเป็นเด็กป๊อปคิดของพี่ก็คือ คุณได้ไปต่อร่วมโหวตอาหารและถ้วยขนมของว่าง ถ้าเมนูไหนน้องๆชอบน้องๆก็ไปวางที่โต๊ะผ่าน ถ้าเมนูไหน ถ้าเมนูไหนน้องๆไม่ชอบก็วางที่โต๊ะไม่ผ่านค่ะ ถ้าเมนูไหนได้คะแนนไม่ผ่านเกินสามครั้ง เมนูนั้นจะไม่ขึ้นเสิร์ฟต่อค่ะ เชิญพบกับเด็กป๊อปคิดคนต่อไปพี่ปินค่ะ
สวัสดีครับ พี่ปินป๊อปคิดเบอร์หนึ่งเด็กชายปินเจริญ อยู่ชั้นป ห้าทับหนึ่งสมัครเป็นกรรมการครับ ความเป็นเด็กป๊อปคิดของพี่ก็คือ ขยะแลกรางวัล โดยเราจะให้น้องๆ เก็บขยะต่างๆ เช่น ขวดน้ำรีไซเคิล มาแลกเป็นรางวัลและขนมต่างๆครับ
อย่าลืมเลือกเบอร์หนึ่ง
อย่าลืมเลือกเบอร์หนึ่งนะคะ
ใช่บอกแล้วให้ตีเดินไปทางนู้นไปอย่าลืมอาเบอร์ต่อไป